ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆให้ รู้จัก ลูกเล่นเกี่ยวกับโปรแกรม TS3 มากขึ้นนะครับ ก็จะแนะนำให้ เพื่อนๆได้รู้จักการแต่งพื้นหลังของ TS3 หรือว่าทีมนั่นเองครับคือโปรแกรมเนี้ยที่เราใช้กัน พูดคุยเวลาเล่นเกมนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราไปดาวน์โหลดธีมนะครับ ก่อนไปที่หน้า Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า ทีม Speak อะไรนะ add add นะครับ โอเคมาแล้ว เป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็กดคำว่าทีมนะครับคือตัวเนี้ย กดคำว่าทีม นะครับ ก็จะมีทีมให้เราเลือกเยอะแยะเลยครับฝั่งเนี่ยคือรูปนะ เราชอบรูปตัวไหนเราก็ ดาวน์โหลดเลยครับสมมติว่าผมชอบรูปตัว นี้ ก็คลิกที่รูปเลย โอเคเห็นคำว่า install now ไหมครับตัวนี้เขียวๆบนรูปครับ คลิกไปเลยครับ ดาวน์โหลด บางคนก็จะ IDM บางคนก็ทำงานบางคนก็ไม่ทำงาน ถ้ามันดาวน์โหลดกับตัวนี้เราก็ เปิดกับตัวนี้เลยนะครับเปิดครับผม กด install เลยครับ โอเค install เรียบร้อยครับ เราก็มาดูที่โปรแกรม TS3 เราว่า ทำไงต่อ ก็มาดูนะครับคลิกคำว่า setting นะครับ option แล้วก็ คลิกคำว่า dressing ครับ คือตัวนี้ แล้วมาดูที่ชื่อทีมครับ นี่คือทีมที่ผมติดตั้งไปครับมันจะขึ้นมานะครับคือตัวนี้เมื่อกี้ผมติดตั้งตัวนี้ไปก็ คลิกใส่เสร็จก็ apply ครับ เห็นปะครับ TS3 เราก็จะเปลี่ยนไป นี่มีหน้าตาแบบเท่แล้ว ปิดไปเลยครับโอเคครับเสร็จแล้ว เราก็จะมี TS ลูกเล่นเยอะแยะโหลดได้เลยครับเนี่ยเยอะแยะเลย โอเคครับขอบคุณครับ